ฮะไซตามะนะครับ พี่ครับสร้างบ้านกันระเบิดที ได้เลยปะ นะครับมีคนบอกให้สร้างบ้านกันระเบิด แต่ก่อนที่จะสร้างบ้านมันก็จะต้องมีการทดสอบก่อนนะว่าจะเอาวัสดุอะไรมาสร้างบ้าน วันนี้ก็เลยจะทำเกมสักอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นการทดสอบ ก่อนที่จะทดสอบวัสดุขอทดสอบหัวระเบิดก่อน ว่ามันใช้ได้ไหมระเบิดเนี้ย แขกไม่ได้รับเชิญนะครับแรดมาจากไหนเนี่ย ทดสอบซะเลยนี่ <laughs> โอเคนะครับใช้ได้นะระเบิดเนี้ยแล้วก็ไม่ต้องดราม่านะว่าทำไมต้องฆ่าแรดด้วย <laughs> ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ โอเคนะฮะ เราจะใช้หัวระเบิดของ หน้าไม้ ในการ ยิงวัสดุที่จะใช้ในการสร้างบ้านแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูซิมีอะไรบ้าง ในกล่องมีวัสดุอยู่4ประเภทเหล็กนะฮะ กระจก ทรายแล้วก็ดิน เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมทายด้วยนะฮะว่าวัสดุชนิดใดสามารถ ป้องกัน หน้าไม้หัวระเบิดได้ <laughs> สีประเภทนี้นะฮะ โอเคไหม โอเค อันนี้ ทำมาจากทรายนะฮะเราจะสร้างบ้านเล็กๆ มันก็ไม่เชิงบ้านหรอกครับมันเป็นที่ เป็นการทดสอบแล้วกันเนาะ เป็นผนังทดสอบนะครับแล้วเราก็จะเอาสัตว์ไว้ในนี้นะ <laughs> ถ้ามันทนทานสัตว์ก็รอดตายแต่ถ้าไม่ทน สัตว์ก็คงจะเดสมอลเล่ โอเคนะฮะ บ้านทรายเสร็จแล้วต่อไป ขอเป็นอะไรดี บ้านกระจกเนาะ ดีไหม นี่ เอาละฮะท่านผู้ชม ลองทายดูซิว่า บ้านชนิดไหน ไม่สามารถต้านทานระเบิดได้และก็บ้านชนิดไหนที่สามารถต้านทานระเบิดได้นะฮะ โอเคนี้เป็นบ้านกระจก ทำด้วยกระจก เอาละนี่โอเคไหม บ้านกระจก บ้านทรายเสร็จแล้ว เอาละต่อไป ตรงไหนดีตรงนี้เนาะ ใกล้ๆฟักทองนี่แหละ ขอเป็น บ้านดินแล้วกันนะฮะบ้านดิน โอเค ติดฟักทองเลยทุบก่อนนี่ <laughs> อันนี้เป็นบ้านดินนะฮะ ท่านผู้ชมอย่าหัวเราะนะครับว่าบ้านของที่พี่อู๊ดสร้างเนี่ย ทำไมมันดูตลกจังเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดา อันนี้เป็นการทดสอบวัสดุที่จะใช้ในการสร้างบ้านเท่านั้นเอง นะไม่ต้องตกใจ ว่าวัสดุชนิดไหนทั้ง4ชนิดนี้อะไรที่จะทนทานที่สุดนะ สามารถกันระเบิดได้นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเหล็กกล่องนะเหล็กกล่องนี้คือ <laughs> ทดสอบนะฮะว่าอันนี้เป็นหลุมกับดักนะฮะ โอเคนะฮะ นี่ ฟึบฟึบนี่เหล็กกล่อง เห็นไหมเห็นไหม เป็นบ้านที่ทำด้วยเหล็กกล่องดูซิว่ามันจะทนทานแรงระเบิดได้ไหม โอเค แล้วเราก็จะมาจัดอันดับว่าวัสดุชิ้นไหนที่สามารถกันระเบิดได้ดีที่สุดแล้วก็ชิ้นไหนที่ไม่สามารถกันระเบิดได้ นะฮะ โอเค4ชนิดนะ เจ๋งไหมเจ๋งไหม เอาละฮะ ต่อไป เราก็จะใส่สัตว์ลงไป4ชนิดเอา อันดับแรกขอเป็นเสือก่อนเนาะ ดีไหม เสือจะอยู่ บ้านกระจกบ้านกระจกดูซิว่า มันจะรอดตายไหม <laughs> บ้านชนิดนี้จะทนแรงระเบิดได้หรือเปล่านะฮะ หน้าไม้หัวระเบิดโอเค ต่อไป นะฮะต่อไปบ้าน อะไรบ้านทรายบ้านทรายขอเป็นสิงโตละกันนี่ บ้านทราย จึงเอาละเอาละ ถัดไปเป็นบ้านดินนะฮะ บ้านดินขอเป็นเสือจากัวสีดำนี่ เอาละเอาละเสร็จแล้วบ้านเหล็กกล่อง บ้านเหล็กกล่องขอเป็นเสือดาวลีโอพาร์ดนะ ว้าว โอเคนะครับเรามีสัตว์กินเนื้ออยู่4ชนิดนะ เสือสิงโตเสือจากัวแล้วก็เสือดาวนะฮะท่านผู้ชม โอเคทั้ง4ตัวยังอยู่ดีนะฮะ <laughs> อย่ากระพริบตานะฮะว่า บ้านมันจะทนแรงระเบิดได้หรือไม่โอเคไหม พร้อมไหมพร้อมไหม เอาละฮะเริ่มแล้ว เตรียมบุบ อ้าวใส่หัวระเบิด เล็งนะฮะเราจะยิงประมาณ5ลูกนะฮะ ตึ๊บ อันนี้ลูกเดียวก็ เสร็จแล้ว <laughs>
ตายแล้ว
โอ้ ไม่ได้ตั้งใจนะเจ้าเสือ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะคิดว่ามันกันระเบิดได้โอ้โห ไม่รอดเลยฮะต่อไปบ้านที่ทำด้วยทรายก็คือบ้านสิงโตนี่เอง <laughs> ดูสิยังอยู่ไหมโอเคยังอยู่นะฮะโอ้ ดูสิว่ามันจะป้องกันระเบิดได้หรือไม่ เล็งนะฮะ5ลูกนะฮะนี่ ลูกแรกไม่เป็นไรโหทนมากเลยฮะบ้านทราย โอ้เอานัดที่สอง นัดที่สองแล้วนะฮะ เราจะยิงทั้งหมด5นัดนะฮะไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชม โอ้ ไม่ นัดที่3เล็งฮะเล็งนะฮะ เป็นอะไรไหมโอ้โห ท่านผู้ชมฮะแหว่งแล้วฮะโอ้โห เหมือนข้างในจะไหม้ด้วยอ่ะไม่รอดแน่สิงโต โอเคนะฮะนัดที่4โอเคไหมโอเคไหม นี่โอ้โห ไม่รอดแน่นะฮะนัดสุดท้ายฮะโอ้ ดูสิ โอ้โหไม่เป็นไรแต่ว่าสิงโตรอดไหมไม่รอด <laughs> น่าจะตายตั้งแต่นัดที่2ที่3แล้วนะฮะ โอเคเนาะ เอาละต่อไป บ้านดินนะฮะเป็นเสือจากัว <laughs> ท่านผู้ชมดูซิว่าจะรอดไหมเสือจากัวสีดำเนี่ย เอานะฮะ5นัดนะฮะท่านผู้ชม นัดแรก โอ้โหไม่เป็นไรนะฮะ ระเบิดกระเด็นมาสู่ ยอดหญ้าไหม้หมดเลย นัดที่2เป็นอะไรไหม นี่โอ้โห บ้านดินฮะทนมากเลยฮะ นัดที่3นะฮะ ดูสิดูสิ นู่นไม่เป็นไรฮะ เอาละนัดที่4นี่ เป็นไรไหมเป็นไรไหมไม่เป็นไรฮะเอานัดสุดท้ายฮะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ้านดินนะฮะเป็นเสือจากัวอยู่ในนั้น โอ้โห สุดยอดมากเลยฮะสามารถกันระเบิดได้โอ้โห หน้าไม้หัวระเบิดทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้เสือจากัวยังอยู่ดี <laughs> หลังสุดท้ายเป็นบ้านที่ทำด้วยเหล็กกล่องนะฮะอ๋อท่านผู้ชมลองทายซิว่า กันได้ไหม โอเคนะฮะท่านผู้ชมเล็งแล้วนะฮะอย่ากพริบตานี่เป็นไงบ้างโอ้ ไม่เหลือครับ โธ่อีกแล้วเหรอไม่ได้ตั้งใจคิดว่ามันป้องกันได้นะฮะท่านผู้ชมโหแล้วก็จะพอที่จะสรุปได้แล้วใช่ไหมฮะว่า วัสดุชิ้นไหนที่สามารถเอาไปสร้างบ้านกันระเบิด แบบง่ายๆได้นะ มีโจทย์อยู่4ชิ้นนะฮะวัสดุ ดินทรายเหล็กกล่องแล้วก็กระจกนะฮะโอเคที่ทนที่สุดก็เป็นดินรองลงมาก็เป็นทรายนะฮะแล้วก็กระจกแล้วก็จบด้วยเหล็กกล่อง <laughs> เหล็กกล่องนี้พี่อู๊ดสร้างเองนะฮะ <laughs> ไม่สามารถทนระเบิดได้โอเค เห็นไหมฮะเป็นการ ทดสอบวัสดุป้องกันระเบิดแบบง่ายๆเนาะดังนั้นถ้าอยากให้พี่อู๊ดทำอะไรก็ อย่าลืมเม้นมาละกัน สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรเนาะเอาแค่นี้ก่อนละกันนะฮะท่านผู้ชม